อาบน้ำหรือล้างรถนะครับมันไม่อยู่ในสภาพที่จะใช้ได้แล้วครับก็ขอท่านประธานได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นช่วยดูแลด้วยนะครับเรื่องที่3ที่อยากจะปรึกษาท่านประธานหรือหารือท่านประธานในวันนี้ก็คือขุดลอกลำฉมวกครับลำฉมวกเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็ ใช้ลำฉมวกน้ำในลำฉมวกเนี่ยใช้กันทั้งหมดประมาณ3อำเภอ4อำเภอนะครับก็มีพิมายจักราชห้วยแถลงแล้วก็ชุมพวงนะครับแต่สภาพของลำฉมวกนั้นไม่สามารถกักเก็บน้ำได้แล้วนะครับเนื่องจากไม่มีการขุดลอกมาเป็นระยะเวลานานก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาลงดูแลด้วยนะครับเรื่องที่4ครับซ่อมแซมถนนหินดาดบ้านหนองปืดครับ แล้วก็ถนน ท้องถิ่นนมท39016นะครับหรือถนนบ้านหนองแมวนะครับแล้วก็ถนนบ้านกงรถหมู่ที่1ไปยังหมู่ที่2ทั้ง3เส้นนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่สามารถให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้สัญจรได้โดยสะดวกแล้วนะครับจริงๆแล้วช่วงฤดูการฝนฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยแค่เดินยังลำบากเลยนะครับก็ขอกราบเรียนท่านประธานส่งเรื่องนี้ต่อไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะหารือกับท่านประธานครับก็คือค่าตอบแทนให้กับพี่น้องชาวอสมนะครับ มติครม.นั้นได้อนุมัติค่าตอบแทนอสม.ขึ้นเป็น 2,000 บาทตั้งแต่ 7 มีนาคมก็เชื่อว่าจะใช้เงินก็ประมาณในภายในปีนี้แหละนะครับแต่ว่าอสม.นั้นไม่มั่นใจครับว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้นั้นจะได้ค่าตอบแทน 2,000 บาทหรือไม่ก็ขอให้ท่านประธานประสานไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชาสัมพันธ์ให้อสม.นั้นเขาได้อุ่นใจนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเขาจะได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมต่อไปครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ